โอเคนะครับ ในวันนี้นะครับจะมาแบ่งปันในหัวข้อฟังมากกว่าพูดนะครับ ฟังมากกว่าพูด หลายๆคนก็อาจจะ รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าจริงๆการฟังที่มีประสิทธิภาพเนี่ยมันเป็นประโยชน์ กับตัวเรากับชีวิตเรากับการพัฒนาตัวเองของเรามากแค่ไหนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาขยายความให้ฟังเพิ่มเติมให้เห็นความสำคัญกับมันมากขึ้นนะครับ ว่าเราจะต้องเป็นนักฟังที่ดีนะครับ ซึ่งเนื้อหาหลักในวันนี้นะครับ มาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ The Self Aware Leader นะครับ รู้จักตัวเองเน้นจุดแข็งปลุกพลังทีม เป็นหนังสือที่ขายดีอีกเล่มหนึ่งนะครับ จากนักเขียนขายดีระดับโลกคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ซึ่งถือว่าเป็นกูรู ด้านผู้นำเบอร์หนึ่งของโลกในปัจจุบันนี้เลยนะครับ ซึ่ง เน้นจุดแข็งปลุกพลังทีมนะครับ การฟังก็ถือว่าเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งที่ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ทุกๆคนควรจะมีกันนะครับ และเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันนะครับว่า ทำไมเราต้องเป็นนักฟังที่ดี มันจะมีประโยชน์ยังไง มันช่วยให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น เป็นผู้นำที่ดีขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับ ผมก็มีไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ เขาก็พูดถึง active listening หรือว่าการฟังเชิงรุก หลายๆคนอาจจะได้เคยได้ยินคำนี้นะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันจะมีคำว่า hear กับ listen นะครับ คือได้ยิน กับฟังนะครับ hear คือได้ยินนะครับ แต่ listen เนี่ยคือ ฟังนะครับ active listening ก็คือการฟังเชิงรุกนะครับ การฟังด้วยใจ การฟังอย่างตั้งใจนะครับ ผมไฮไลท์ตัวหนังสือสีแดงๆมาแล้วนะครับคำจำกัดความที่สำคัญของการที่เป็นนักฟังที่ดีนะครับ คือได้ยินเสียงอีกฝ่ายหนึ่งพูด โดยไม่ใช้ประสบการณ์ของตัวเอง หรืออคตินะครับ ตัดสิน ว่าสิ่งที่เราฟังอยู่เนี่ยถูกหรือว่าผิด นะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์แยกแยะจับประเด็นครับ แล้วก็ทวนกลับเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง คำว่าทวนกลับหมายความว่าเป็นการสื่อสารสองทางครับ ไม่แน่ใจไม่มั่นใจตรงไหน ควรจะถามกลับด้วยนะครับ การสื่อสารที่ดีคือการสื่อสารสองทางนะครับ การทวนกลับ คือไม่มั่นใจไม่แน่ใจ ถามซ้ำ เพื่อเน้นย้ำความถูกต้องว่าเราเข้าใจถูกต้องหรือเปล่านะครับ และที่สำคัญกว่านั้นนะครับ ต้องรู้จักสังเกต ความรู้สึกของผู้พูดด้วย และก็อยู่กับปัจจุบันเท่านั้นครับ มีสติอยู่กับปัจจุบันคือตั้งใจฟังสิ่งที่เขาสื่อสารอยู่ตอนเนี้ย จนเกิดความเข้าใจนะครับ นี่เรียกว่า active listening หรือว่าการฟังอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ซึ่งในเนี้ยในเว็บไซต์ที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยนะครับ เขาก็มี ระดับการฟังให้เรารู้จักกัน 5 ระดับนะครับ ซึ่งก็ผมใส่ที่มาของข้อมูลตรงนี้นะครับ ข้างล่างแล้วนะครับ เว็บไซต์ที่ไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะครับ การฟัง 5 ระดับ มีอะไรบ้างนะครับ ไม่สนใจ แกล้งฟัง เลือกฟัง ตั้งใจฟัง แล้วก็ฟังด้วยใจนะครับ ข้อ 4 กับข้อ 5 เนี่ยนะครับ ถือว่าจัดอยู่ใน active listening ได้นะครับ ก็คือฟังอย่างตั้งใจ ฟังด้วยใจนั่นเองนะครับ ไม่สนใจก็คือทำเหมือนว่าวันนี้พูดอยู่กับกระจกนะครับ ไม่สนใจเลยนะครับ คนที่แกล้งฟังผมว่าทุกคนเนี่ยเคยเจอทั้ง 5 ระดับมาแล้วแหละเนาะอาจจะเคยเป็นทั้ง 5 ระดับ แล้วก็เคยเจอเวลาคนที่เราสื่อสารด้วย เขาก็เป็น ผู้ฟังที่ฟังเราสื่อสารอยู่อ่ะ ก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยเจอครบทั้ง 5 ระดับแล้วด้วยเช่นเดียวกัน แล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ กับคนที่เราเจอผู้ฟังระดับที่ 1 เจอผู้ฟังระดับที่ 2 ผมเชื่อว่าเราไม่ enjoy เราไม่ happy อย่างแน่นอนถูกไหมครับ ในฐานะที่เราเป็นคนพูดอยู่ แล้วเจอคนผู้ฟังแบบที่ 1 หรือผู้ฟังแบบที่ 2 นะครับ เราไม่ happy แน่นอนจริงไหม ฉะนั้นสิ่งอะไรที่เราไม่ชอบ เราก็อย่าไปทำนะครับ เพราะมันก็คือ เป็น สิ่งที่ คนพูดถ้าเราไปทำแบบนั้น เขาก็ไม่ happy เช่นเดียวกันนะครับ เราก็เอาใจเขาใส่ใจเราเนาะนะครับ หลายๆครั้งเวลาเราพูด เราก็อยากให้ทุกคนฟัง ในทางกลับกัน ถ้าเราฟังใครพูด ก็จงฟังอย่างตั้งใจ โดยเฉพาะเจอตัวนะครับ face to face เนี่ย เจอหน้ากันเนี่ยนะครับ อันนึงที่เป็นตัวที่ ช่วยให้คนพูดเนี่ยรู้สึกว่าเราตั้งใจฟังเขานะครับ สบตา สบตานะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับ การที่วันนี้เราไม่มองผู้พูด ผู้พูดก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่สนใจ มันจะกลายเป็นการฟัง ระดับที่ 1 โดยอัตโนมัติเลยนะครับ มันก็ไม่ดีทั้งสองฝ่าย แล้วพลังงานในเรื่องของการสื่อสารตรงนั้นก็จะไม่ดีไปด้วยนะครับ คราวนี้กลับมาที่เนื้อหาในหนังสือแล้วกันนะครับ เขาบอก 5 เหตุผลนะครับ ที่ผู้นำที่เป็นนักฟังนะครับ มีประสิทธิภาพมากกว่าผู้นำที่เป็นนักพูด เราลองมาดูกันว่า 5 ข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราเป็นนักฟังที่ดีขึ้น เราจะเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพและเก่งขึ้นด้วยนะครับ อันแรกเลยนะครับ การเป็นนักฟังที่ดีเนี่ยนะครับ ต้องเข้าใจผู้อื่นก่อนที่จะนำได้ วันนี้เราจะเข้าใจเขาเนี่ย เราต้องฟังเขาก่อนนะครับ การที่เราจะนำใครได้เราเป็นผู้นำที่ดีได้ เราต้องมีผู้ตามถูกไหมฮะผู้นำกับผู้ตามเนาะการที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีคือเราก็มีผู้ตาม การที่เราจะนำใครได้เราต้องเข้าใจเขาก่อนครับ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนสามารถพัฒนาได้ แม้แต่คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เองนะครับ ซึ่งผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ เขาก็เขียนไว้ในหนังสือเลยนะ เขาบอกว่า เขาก็เคยเป็นคนหนึ่งครับ ที่เป็นนักฟังที่แย่ นะครับ จนลูกน้องเนี่ยมาทัก เขาบอกขอบคุณลูกน้องคนนี้มากๆเลยนะครับที่กล้ามาทักเขาครับเขาบอกคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์แบบนี้ว่าเวลาที่ใครพูดกับคุณน่ะ คุณมักจะไม่ใส่ใจครับแล้วก็ดูวอกแวกมองไปรอบห้อง นะครับไม่มองไม่สื่อสารไม่สบตากับผู้พูด นะครับ เลยไม่แน่ใจว่าคุณฟังเขาอยู่หรือเปล่า ซึ่งคุณจอห์นซีก็ประหลาดใจมากนะครับพอมีลูกน้อง มาทักเขาแบบนี้ซึ่งเขาบอกว่าเขาเคยเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นนักฟังที่ดีนะครับพอลูกน้องคนนี้มาทักเขาแบบเนี้ยที่บอกเขารู้สึกขอบคุณมากเลยนะที่มีคนกล้ามาทักเขานะครับ ทำให้เขาเริ่มเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเอง หลังจากนั้นเขาบอกทุกครั้งที่มีการประชุมนะครับเขาจะเขียนตัว L ที่มุมกระดาษโน้ต หน้าตัวเขาเองนะครับที่ไว้จดประชุมอะไรเงี้ย เป็นตัว L ครับก็คือย่อมาจาก listening นั่นแหละให้เตือนตัวเองว่าให้ตั้งใจฟัง นะครับวันนี้การที่เราจะ นำคนอื่นได้เราต้องเข้าใจก่อนเข้าใจคนอื่นก่อนนะครับการที่เราจะเข้าใจจิตใจผู้อื่นเนี่ยนะครับเราก็ต้องอาจจะต้องตั้งคำถาม นะตั้งคำถามนะครับโดยที่รู้ว่าเขามีความคาดหวังอะไร มีความฝันอะไรนะครับซึ่งในตอนนี้เขาก็เขียนอ้างไปถึงหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับ21 กฎผู้นำนะครับหลายๆคนก็เคยอ่านแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยอ่านนะเขาบอกว่าผู้นำนะครับต้องเข้าใจถึงเข้าถึงใจของคนก่อนครับถึงจะขอความร่วมมือกับคนคนนั้นได้ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้า เขาไม่มีความร่วมมือคือเรายังเข้าถึงใจเขาไม่ได้เขาไม่ให้ความร่วมมือครับ หรือทำงานแบบขอไปทีอ่ะไม่ได้ทำด้วยใจเต็มที่ไม่ได้ร่วมมือเต็มที่ผลงานก็ออกมาไม่ดีจริงไหมครับ ฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากสร้างทีมที่สุดยอดสร้างทีมที่แข็งแกร่ง เราต้องเป็นนักฟังที่ดีโดยที่ รู้จักตั้งคำถามให้รู้จักเขารู้จักทีมงานของเราให้ดีก่อนนะครับเราเข้าใจกันดีเราถึงจะร้องขอให้เขาช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่ได้และเมื่อนั้นผลลัพธ์ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ เหตุผลข้อที่2ครับที่การเป็นนักฟังที่ดีนะครับจะทำให้เราเป็นผู้นำที่ดีขึ้น การฟังเป็นวิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะครับ เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญนะที่วันนี้เนี่ยเรามี2หูกับ1ปาก นะครับเพราะอะไรเพราะวันนี้เนี่ยธรรมชาติสร้างมาให้เราต้องฟังมากกว่าพูด เลยให้มี2หูครับแต่มีแค่1ปาก ฉะนั้นวันนี้เราลอง ประเมินตัวเองดูซิว่าจริงๆแล้วเราเป็นนักพูดหรือนักฟังที่ดีมากกว่ากันนะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับแต่ว่าการฟังที่ดีเนี่ยมันจะได้ใจคนพูด ได้ใจทีมงานนะครับและเนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงหลายๆครั้งนะครับโดยธรรมชาติของผมเนี่ยผมไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยจะพูดเท่าไหร่นะครับเวลาไปหาลูกค้าเวลาไปเจอลูกค้าเนี่ยผมมักจะถามตั้งคำถามแล้วก็ตั้งใจฟังครับที่บอกทำตัวให้เป็น active listening อ่ะตั้งใจฟังคือมองตา มองหน้าคนพูดมองหน้าลูกค้านะครับแล้วก็ เก็บข้อมูลฟังแล้วก็ ตั้งคำถามจากสิ่งที่เขาพูดออกมาแหละถามต่อถามต่อนะครับแล้วให้เขาเล่าออกมาโดยธรรมชาติของคนอ่ะอยากพูดถึงตัวเองอยู่แล้วนะครับถ้าเราเป็นนักฟังที่ดีอ่ะเราก็จะได้ใจเขาระดับหนึ่ง แล้วหลายๆครั้งเชื่อไหมครับว่าจริงๆเนี่ยผมไปฟังนะผมไม่ค่อยได้พูดหรอก แต่ลูกค้าหลายๆคนก็มักจะบอกว่า คุยสนุกเนาะ <laughs> ผมก็คิดในใจผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับผมนั่งฟังอยู่อย่างเดียวนะครับการฟังเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะครับแล้วอีกอันนึงที่ถ้าใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองจริงๆนะครับช่วงเวลาที่เราต้องใช้ไปกับ ทำอย่างอื่นไม่ได้อะอย่างเช่นเวลาเดินทางนะเวลาวันนี้เราออกไปทำงานเราต้องเดินทางอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าวันนี้เราจะขับรถเองหรือใช้รถสาธารณะก็แล้วแต่นะครับ เราลองเลือก การที่จะเล่นมือถือไปฆ่าเวลาถ้าขับรถเล่นมือถือไม่ได้อยู่แล้วเนาะสมมติใครใช้รถสาธารณะ หรือแม้แต่ขับรถเถอะนะครับลองเปลี่ยนมาฟังข้อมูลดีๆ เลือกพอดแคสต์นะครับสมัยก่อน Nu Skin ก็จะมี CD รายเดือนนะครับ CDAO นะสมัยก่อนก็มี CDAO เหมือนกันทุกครั้งที่ขับรถก็ใส่ CD เข้าไปในรถก็ฟังไปนะครับทุกวันนี้ผมก็ยังฟังอยู่นะแต่รถสมัยนี้มันไม่มี CD แล้วก็มีแต่แบบ thumb drive นะครับก็ save ใส่ thumb drive ก็เปิดฟัง speaker ของ Nu Skin พูดไปนะครับเนี่ยก็เป็นวิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุดจริงๆแล้วใช้กับช่วงเวลาที่ การเดินทางหรือบางทีต้องทำกับข้าวอยู่ที่บ้าน ทำกับข้าวไปก็เปิดฟังไปอะไรเงี้ยครับเป็น วิธีการเรียนรู้ที่ดีและทำให้เราพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับลองดูนะครับใครที่มีกิจกรรมอะไรที่ เรามัวทำอย่างอื่นเนี่ย แล้วเราลองดูซิว่าสามารถฟังอะไรไปที่เป็นข้อมูลดีๆเพิ่มเติมไปได้ด้วยหรือเปล่านะครับจะได้เป็นการพัฒนาตัวเองไปอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับ เหตุผลข้อที่3นะครับการฟังป้องกันไม่ให้มีปัญหาเพิ่มขึ้น นะครับอันนี้เขาบอกว่ามันมีสุภาษิตอินเดียนแดงอยู่นะครับเขาบอกว่าจงฟังเสียงกระซิบครับ และจะได้ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อหรือว่าได้ยินเสียงกรีดร้องจงฟังเสียงกระซิบนะครับจะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงกรีดร้องถึงขั้นแบบเสียเลือดเสียเนื้อนะครับเขาบอกว่าผู้นำที่ดีเนี่ยต้องใส่ใจแม้จะปัญหาเล็กๆครับ แล้วก็ต้องใจฟังต้องตั้งใจฟังครับและใส่ใจเป็นพิเศษกับเรื่องที่ไม่มีใครพูด ต้องรู้จักสังเกตด้วยนะครับหลายๆครั้งเนี่ยปัญหาต่างๆมันอาจจะไม่ได้เกิดมีใครมาบอกเราหรอกแต่เราต้องรู้จักสังเกตด้วยว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว นะปฏิกิริยาของคนที่ ปฏิสัมพันธ์ของคนในทีมงานเราตอนนี้เขามีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันยังไงบ้างนะบางทีเราต้องรู้จักสังเกต และถ้ารู้สึกว่ามีอะไรผิดสังเกตนะครับ เราก็ต้องรีบเข้าไปแก้ไข โดยเข้าไปสื่อสารนะครับ ซึ่งที่บอกว่าอันเนี้ยเหมือน คือภาษิตอินเดียนแดงนะครับจงฟังเสียงกระซิบเนาะหลายๆครั้งเนี่ยเราต้องสังเกตด้วยนะครับว่า บรรยากาศของทีมมันเป็นยังไงแล้วบ้างนะครับเราจะได้เข้าไปแก้ได้ทันท่วงที นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ายิ่งตำแหน่งสูงขึ้นนะครับ ยิ่งจะมีอำนาจสั่งการมากขึ้น และโดยธรรมชาติของคนเนี่ยพอมีตำแหน่งอำนาจหน้าที่การงานสูงขึ้นปั๊บเนี่ย จะยิ่งเหมือนอีโก้เยอะขึ้น สั่งการมากขึ้นจะถูกบีบให้ฟังน้อยลงโดยอัตโนมัติ นะครับฉะนั้นจงเป็นนักฟังที่ดี และเราจะได้แก้ปัญหาทุกๆอย่างอย่างทันท่วงทีครับนะครับ ข้อ4นะครับการฟังสร้างความไว้วางใจครับ ผู้นำที่มีประสิทธิภาพเป็นนักสื่อสารที่ดีเสมอครับ การฟังเนี่ยเป็นการสร้างความไว้วางใจ แล้วก็เป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นคำกล่าวของคุณ ไบรอัน เทรซี่ด้วยนะครับซึ่งเขียนอยู่ใน quote ในหนังสือเล่มนี้ที่คุณจอห์นซีเขียนนะครับว่ามันเป็น quote ของคุณไบรอัน เทรซี่ครับ การฟังเป็นการสร้างความไว้วางใจ อันเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ยั่งยืนนานทั้งหมด นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับต้องฝึกที่เป็นนักฟังนะครับ ฟังผู้ตามนะครับเราก็เอามาปรับปรุงฟังทีมงานของเรานะครับฟังเสียงของทีมงานเราว่าเขาอยากได้อะไรนะครับมีเป้าหมายยังไงเขาอยากไปที่ไหน นะครับอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นยังไงแล้วถ้าเราช่วยเขาได้เราฟังนะครับแล้วเราก็ช่วยเขาได้นะครับเขาก็ยิ่งไว้วางใจเรามากขึ้น ก็จะยิ่งมีความศรัทธา กับตัวเรามากขึ้นนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญครับการฟังสร้างความไว้วางใจนะครับต้องเป็นนักฟังที่ดีนะครับอย่าพูดฝ่ายเดียวนะครับ เหตุผลข้อที่5นะครับการฟังทำให้องค์กรดีขึ้น อันนี้เป็นคำพูดของคุณจิมโรนแหละนะครับซึ่งเป็นปรมาจารย์หรือเป็น โค้ชเป็น mentor ให้กับคนหลายๆคนบนโลกนี้นะครับที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเลยนะครับเขาบอกว่าของขวัญ ที่คุณจะให้ได้คือความใส่ใจ และที่บอกการฟังนี่แหละครับคือเป็นการใส่ใจ คนที่เรานั่งอยู่ตรงหน้าเราอ่ะ เขามาพูดอะไรกับเราเขาหามา เล่าอะไรให้เราฟังหรือสื่อสารอะไรให้เรานะครับเราตั้งใจฟังเขาเราใส่ใจเราอยู่กับเขาตรงนั้นน่ะนะครับ เขาก็จะยิ่ง มีความไว้เนื้อเชื่อใจเรานะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่คนในทีมงาน มีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันครับ องค์กรดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเห็นด้วยเนาะถ้าเกิดว่าคนในองค์กรมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับ องค์กรก็ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับอันนี้เป็นคำพูดหนึ่งอีกคำพูดหนึ่งของคุณ ลีไออาร์คอกค่านะครับผู้บริหารไครสเลอร์หลายๆคนก็รู้จักนะครับ เขาบอกว่าการฟังเนี่ยสร้างความแตกต่างระหว่างบริษัทธรรมดา กับบริษัทชั้นยอดครับ วันนี้ต้องฟังใครบ้าง คุณเลียคอกค่าบอกต้องฟังทุกคนเลย ฟังลูกค้า ฟังลูกน้องครับ ฟังทีมงาน ฟังผู้บริหาร ฟังหัวหน้า ฟังทุกคนนะครับ แล้วก็เอามาวิเคราะห์นะครับ เพื่อที่จะมาพัฒนาต่อยอดนะครับ ในการที่จะทำให้องค์กรเราดีขึ้นได้นะครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญต้องรู้จักเป็นนักฟังที่ดีด้วยนะครับ ลองคิดตามคำถามนี้ ผมจะถามคำถามหนึ่งนะครับ ลองคิดตามดีๆนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าคิดว่าเราทุกคนนะครับ คิดว่าเป็นไปได้ไหม ที่จะเป็นผู้นำได้โดยไม่ฟังครับ คิดว่าเป็นไปได้ไหม เราจะเป็นผู้นำได้โดยที่ไม่ฟังนะครับคำตอบคือได้นะครับคำตอบคือได้นะ เราหลายคนเราคงเคยเจอนะ ถ้าใครที่ทำงานในองค์กรเคยเจอไหมล่ะ หัวหน้างานเราไม่เคยฟังอะไรเป็นได้นะ เป็นผู้นำได้นะ เป็นผู้นำที่ไม่ฟังแต่เขาบอกว่าถ้าจะเป็นผู้นำที่ดีและยิ่งใหญ่เป็นไปไม่ได้เลยครับ ถ้าเขาไม่เป็นนักฟังที่ดี ฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากเป็นผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ผู้นำที่สุดยอด เราก็ต้องฝึกเป็นนักฟังที่ดีด้วยนะครับ เราต้องฟังครับ แล้วเราจะรู้จักว่าคนที่พูดอยู่กับเราเขาคือใคร เขาอยากไปที่ไหน และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้จักเขาจริงๆ มันก็จะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจครับ และเราก็จะนำเขาได้ เพราะคนอยากจะตามเรา เพราะเขาไว้เนื้อเชื่อใจเราแหละนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญ เราก็ต้องไปฝึกนะครับ สรุปนะครับ 5 เหตุผลที่ผู้นำที่เป็นนักฟังที่ดีนะครับ มีประสิทธิภาพมากกว่านักพูดนะครับ นี่คือ 5 ข้อ 5 เหตุผลครับ ที่ละวันนี้เราพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำที่ดีขึ้น ผลลัพธ์ในชีวิตเราดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับคำถามท้ายบทนะครับคำถามท้ายบท เขาบอกว่าเป็นคำถามที่ให้ผู้นำที่ตระหนักรู้ในตัวเองได้ใคร่ครวญได้ประเมินตัวเองดูนะครับ ลองถามตัวเองดูนะว่าวันนี้เราใช้เวลาส่วนใหญ่พูดหรือฟังทีมงานเราครับ แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าวันนี้เราใช้เวลามากขึ้นเพื่อถามแล้วก็ฟัง และคำถามที่สำคัญครับ เราคิดว่าวันนี้เราจะเริ่มทำเช่นนั้นตั้งแต่วันนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ แค่หนึ่งสิ่งที่เราเก็บหยิบไปทำนะวันนี้เลยนะครับ ลองดูฝึกฝนตัวเองให้เป็นนักฟังที่ดีนะครับ และรับรองว่าเราจะเป็นผู้นำที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับขอปิดท้ายด้วยโค้ดนี้นะครับ If your mouth is open นะครับ you probably aren't listening แปลว่าอะไรครับ แปลว่าวันนี้เนี่ย ถ้าปากคุณยังเปิดอยู่ มันอาจจะทำให้คุณไม่ได้ฟังนะครับ ฉะนั้นอยากฟังต้องปิดปากครับ เราจะต้องไม่พูด แล้วเราลองฝึกเป็นนักฟังที่ดีนะครับ ฟังเพื่อเอามาต่อยอด ฟังเพื่อเอามาพัฒนานะครับ แล้วผมเชื่อได้มั่นมากๆว่าถ้าใครก็ตามนะครับ ฝึกทักษะ การเป็นผู้ฟังที่ดี รับรองว่าชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โอเค ก็ฝากไว้สำหรับเช้าวันนี้ประมาณนี้นะครับ